ลุ้นระทึกผลตรวจรอบ 2 โรคโควิดของป๊ายปายโอริโอ แฟนคลับตื่นตระหนกกันเป็นแถวหลังป๊ายปายโอริโออินดี้สาวสุดหล่อสุดฮอตเจ้าของซิงเกิลเสียอาการยอดวิวล่าสุด 5.3 ล้านวิว คู่ขวัญของนุกธนดลค่ายสิงห์มิวสิกเข้าตรวจหาเชื้อโควิด-19 รอบที่ 2 เมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา และผลปรากฏว่าผลตรวจนั้นเป็นลบป๊ายปายโชว์ใบแจ้งผลด้วยรอยยิ้มบอกว่าผลตรวจออกแล้วนะไม่พบเชื้อขอให้ทุกคนปลอดภัยแต่ที่พีคคือเม้นของ FC ที่เอาใจช่วยลุ้นมาตลอดให้ปลอดภัยลองมาดูตัวอย่างกันเช่นเย้ดีใจด้วยนะ take care นะฮะทำงานที่รักต่อไปดูแลตัวเองดีๆนะคุณนี่แหละที่รอคอยเย่เย่ดีใจด้วยนะแต่ก็การ์ดอย่าตกนะดูแลตัวเองดีๆด้วยครับดีใจด้วยค่ะสถานการณ์ข้างนอกอาจจะไม่ปลอดภัยแต่สถานการณ์ข้างในหัวใจไม่เคยปลอดคุณพามและก็มีอีกอื่นๆมากมายนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจป๊ายปายต้องเรียกว่าการ์ดหัวใจเยอะขนาดนี้และไม่ประมาทในโรคโควิดก็คงไม่กล้ำกลายแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยและข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ